ได้ได้เล่นเป็นทหารอากาศเป็นผู้ชายในเครื่องแบบ
รู้สึกยังไงบ้างต้องใส่ชุดทหารอากาศด้วยเล่นเองด้วยอะไรเงี้ย
ดีใจเพราะว่า คือจริงๆที่บ้านอ่ะก็เป็นทหารกันนะแต่ว่าผมคนเดียวที่ไม่ได้เป็น ก็แบบเออถึงไม่ได้เป็นในชีวิตจริงก็เป็นใน MV ก็ยังดี
ที่แบบเราใส่ชุดทหารนี่แฟนๆเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเรียกกันว่าทหารหมู อ้วนอ้วน อ้วนขึ้นห้ากิโลแต่ว่าก็ ก็แบบ คือมันเป็นธรรมดาของการที่ใส่ชุดทหารแล้วมันก็จะแบบ มันฟิตใช่ไหมครับมันก็ มันเขาเรียกว่า smart smart มากกว่าอ้วนเออไม่ได้อ้วนหรอก
น้ำหนักขึ้นเพราะว่าไปเมืองนอกหรือเปล่า
ใช่ ขึ้นห้าโล
แล้วทำยังไงที่จะทำลดน้ำหนัก
ไปตีแบด
เออใช่ช่วงนี้ตีแบดตั้งใจจะลดกี่
ตอนนี้ลดมาสามโลแล้ว
แฟนๆว่ายังไงเรียกหมูหมดเลยเหรอ
ทหารหมูน่ารักออก